อยู่กันในแบบฝึกหัดที่ 10.1 นะคะ คณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 2 บทที่ 10 จำนวนนับ 21 ถึง 100 เป็นแบบฝึกหัดของสสวท อยู่ในหน้าที่ 41 นะคะ หน้านี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับการนับทีละ 10 ค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 ใหญ่นะคะ ให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ในภาพแรกนะคะก็จะเป็นภาพของเด็กๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เด็กๆกลุ่มละ 10 นะคะ มี 2 กลุ่ม ก็เท่ากับ 20 นั่นเองค่ะ วงกลมที่ 20 ค่ะ ต่อไป ข้อถัดไปเป็นลูกอมหลากสีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กลุ่มละ 10 มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 กลุ่มละ 10 8 กลุ่มก็เท่ากับ 80 นั่นเองค่ะ วงไปตรงคำว่า 80 นะคะ ข้อถัดไปค่ะ เป็นรูปนิ้วมือของคนนะคะ เป็นกลุ่มละ 10 เห็นไหมคะ มีทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็เท่ากับ 30 นั่นเองค่ะ วงล้อมรอบ 30 ได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นแท่งจำนวนนะคะ 1 มัด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 มัดมี 10 แท่งใช่ไหมคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ก็เท่ากับ 70 นั่นเองค่ะ วงกลมคำว่า 70 ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นแท่งจำนวนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นลูกบาศก์ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แท่งละ 10 มีทั้งหมด 4 แท่ง ก็มีค่าเท่ากับ 40 นั่นเองค่ะ วงล้อมรอบคำว่า 40 ได้เลยค่ะ ไปดูกันในหน้าถัดไปนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการโยงเส้นจับคู่นะคะ มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ดูกันในภาพแรกค่ะ มัดละ 10 มี 2 มัด มีค่าเท่ากับ 20 หรือ 20 นั่นเองค่ะ โยงไปหาคำว่า 20 ค่ะ ต่อไปค่ะ มัดละ 10 มีทั้งหมด 4 มัด 1 2 3 4 ก็แสดงว่ามี 40 นั่นเองค่ะ ซึ่งไม่มีคำว่า 40 ใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่าจะต้องโยงไปหาภาพที่เป็นจุดสีฟ้า กลุ่มละ 10 4 กลุ่ม ก็คือมีค่าเท่ากัน เท่ากับ 40 นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 มัดละ 10 6 มัด เป็น 60 ค่ะ โยงไปหา 60 ได้เลย ต่อไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มัดละ 10 9 มัดก็เป็น 90 นั่นเองค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปดูกันในข้อที่ 3 ด้านล่างค่ะ เป็นการเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ น้องเอิญมีเหรียญกองละ 10 กองละ 10 เหรียญดังนี้ กองละ 10 เหรียญ 1 กอง 2 กอง 3 กอง 4 กอง 5 กอง น้องเอิญมีเหรียญทั้งหมด 5 กอง กองละ 10 กองละ 10 เหรียญ 5 กองก็เป็น 50 เหรียญนั่นเองค่ะ เติมเลข 5 ลงไปนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในแบบฝึกหัดที่ 10.1 เกี่ยวกับการนับทีละ 10 เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ